เยอะมากครับก็คือ
ครับ
Export Logistics Model Award ก็จะเน้นในส่วนของผู้ที่ ให้บริการ และอยู่ในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับนักโลจิสติกส์การค้าเนี่ยที่เป็น ผู้จัดการประกวดนะครับแล้วก็จริงเขาทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ อืมฮะ
แล้วก็มีคณะกรรมการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ
ครับ
ที่จะเข้ามา ประเมินแล้วก็ตั้งเกณฑ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือเป็นเกณฑ์ที่นำมาจากเรียกว่าเป็น world class นะฮะ
โอ
ซึ่งเป็น้เกณฑ์ที่เขาใช้ในการประเมินบริษัทโลจิสติกส์ ในต่างประเทศระดับ
เป็นหลักเกณฑ์สากลระดับโลกเลยนะฮะ
เกณฑ์สากลใช่ครับแล้วก็เอามาประยุกต์ แล้วก็ปรับแล้วก็ดูก็จะมีทั้งหมดประมาณ7เกณฑ์นะครับตั้งแต่วางแผนจนกระทั่งถึง
ครับ
เรียกว่า result หรือว่าผลงานประกอบการต่างๆขององค์กร
ผลที่ออกมา อืม
แล้วก็จนไปถึงวิธีการปฏิบัติงานจริงแล้วก็
ครับ
มีการสัมภาษณ์มีการไปตรวจสอบหน้างาน
ครับ
ไปดูการปฏิบัติงานจริงครับผม
จริงๆแล้วหลักเกณฑ์ไหนที่ทางคุณทิพย์มองว่า Triple I นั้นโดนใจกรรมการมากที่สุดหรือว่าเป็นจุดเด่นของทางธุรกิจของเราครับ
ก็เนื่องจากว่าเรียนนิดนึงครับว่าในส่วนของ Triple I Logistics Group เนี่ยเรามีบริษัทในเครืออยู่10กว่าบริษัท
ครับ
สิ่งที่บริษัทที่เราเคยส่งเข้าประกวดในอดีตเนี่ยเคยได้รางวัลมาแล้ว3ปีนะฮะ
อืมครับ
อันนี้ปีที่แล้วที่เราได้รับเนี่ยเป็นส่วนของ Triple I Air Express นะฮะคือเป็นธุรกิจ
ครับ
Air Freight ธุรกิจรับขนส่งสินค้าทางอากาศ
อ๋อ
ประเด็นสำคัญก็คือเราต้องหาจุดที่เราคิดว่า คือการประกวดเนี่ยผมเข้าใจว่ากรรมการก็ต้องมองว่า องค์กรของคุณที่จะเข้าประกวดเนี่ยมีอะไรที่เป็นเลิศบ้าง
ครับ
มีอะไรที่โดดเด่นมีอะไรที่แตกต่างแล้วโดดเด่นแล้วดีแล้ว มันโดนตลาดหรือโดนใจลูกค้าหรือว่าเป็นแผนงานก็ดีจะเป็นบริการก็ดีมันแต่สิ่งที่เรานำเสนอในเรื่องของ Air Freight ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้โดดเด่นก็คือการให้บริการทางด้าน คาร์โก้ทางอากาศให้กับสายการบิน low cost
ครับ
นะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราโชว์ให้กับคณะกรรมการเห็นนะครับ
อืม
ครับผม